ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงที่มาว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีมาทำ
วัตถุมงคลได้
วัตถุมงคลมาสายธรรมะได้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับรายการใหม่ ปีใหม่เริ่มศักราชใหม่ เรา CHENYAA ก็มาพร้อมกับโปรเจกต์ใหญ่ก็คืออย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ข้างหน้าของทุกคนในตอนนี้นะคะ อาจจะได้เห็นในคลิป commercial เปิดตัวของเราไปแล้วที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ
ว่า เรามาในรายการที่ชื่อว่าตึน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 
เรามาในชื่อรายการใครๆก็ทำได้
จริงๆสามารถใช้เป็นจิวเวลรี่ก็ได้ไม่ต้องมองว่าเป็นวัตถุมงคลซะทีเดียวก็ได้เพราะว่าเนี่ยเราก็ใช้กันจริงๆนะถ้ามองไกลๆก็เหมือนเป็นแก้วเหมือนแขวนแขวนแบบอ
อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ
c เซสซอรี่ชิ้นหนึ่งอะ
อือหือไม่ได้ดูเหมือนเป็นพระเครื่อง
ไม่ได้ดูใช่เนี่ยเราใส่ให้ดูคุณแม่เรานะแล้วก็ยุคนี้คนจะชอบฮิตแบบกำไลหินใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็เป็นกำไลหินที่แทนจักรวาลหรือว่าจะเป็นหินสีเดียวก็ได้จะเรียกว่าเป็นหินปรับธาตุคุณแม่เราแล้วก็คนยุคนี้ชอบใส่กำไลแต่หินเนี้ยเราได้มีการอธิษฐานจิตทำปลุกเสกทุกอย่างครบถ้วนก็คือไม่ใช่หินธรรมดา
อือหือ อือหือ อือหือเอ่อหินปรับธาตุ อธิษฐานปลุกเสกอือหือ อือหือใช่ค่ะ
นะทุกคน ขอขิงก่อนแต่ละหินก็มีความหมายที่ดีแล้วก็ทุกคนใส่ได้มีสี่ไซส์ S M L ส่วนอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์ไว้สวดมนต์ก็คือจะเป็นหินยี่สิบเม็ดในการสวดมนต์จะได้ง่ายต่อการนับบทบูชาพระหรือ
อือหือ พระคาถา
มหาจักรพรรดิจะง่ายต่อการนับก็คืออย่างถ้าสมมติว่าซื้อเป็นไซส์อื่นไปใช่ไหมทุกคนบางทีแบบถ้าใครซื้อไปเพื่อปฏิบัติสวดมนต์นะเราก็แนะนำว่าซื้อแบบยี่สิบเม็ดก็ได้เพราะว่า
ยี่สิบเมตรไปเลยอือหือ
จะได้ง่ายต่อการแบบนับเพราะว่าจบหนึ่งก็ยี่สิบเราใช้กันทางบ้านนะเวลาแต่คุณแม่คุณแม่เนี่ยกับพี่สาวเราจะใส่ทั้งวัน
อือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหือ
แต่ว่าจ๋าเนี่ยจะเป็นคนใส่สวดมนต์เพราะว่าไม่ค่อยชอบใส่อะไรบนข้อมือก็เลยเลือกที่จะเอาท่านออกมาจากกำไลมาแขวนคอแทนก็คือใครมีสร้อยพระอะไรก็แค่แกะออกมาแขวนคอ
อือหือ อือหือ อือ
ง่ายๆเลยก็คือพ่กติดตัวเพราะว่าเวลาสวดมนต์ก็หรือนะโมพุทธายะในรถก็คือก็กำพอดีมือไม่แน่นไม่หนาไปแล้วก็ไม่คมไม่เจ็บคนละไหม
ใช ที่มาของชื่อ
อืม
วัตถุมงคล
มาได้อย่างไรเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมากๆ
อือหือ
คืออย่างชื่อเนี่ยก็คือคุณแม่ก็เข้าไปในห้องพระสวดมนต์ปกตินั่งสมาธิแล้วก็ขอชื่อหลวงปู่
อือหือ
เพราะว่าไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงที่เหมาะสมคุณแม่ขอชื่ออย่างที่หลวงตามาท่านก็จะบอกว่าอยากรู้อะไรเครียดอะไรไม่มาอะไรก็เข้าไปคุยกับหลวงปู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ตอนแรกยังไม่คิดจะทำเหรียญพระแก้วทิพย์ตอนแรกอาจจะทำลูกแก้วเฉยๆ
ใช่ผม อือหือ อือหือ อือหือ
แล้วก็คุณแม่ก็สั่งทำแล้วคุณแม่ก็ขอชื่อแล้วคุณแม่ก็นอนคุณแม่ก็ฝันแล้วก็ได้ชื่อนี้มาลูกแก้วจักรพรรดิรูปลักษณ์หลวงปู่ดูคุณแม่ก็เลยแบบลองเข้าไปขออนุญาตหลวงปู่ดูจิ้งจกก็ร้องในห้องพระเราก็อยู่ในเหตุการณ์เราก็คือสวดมนต์กันเสร็จคุณแม่ให้นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อือหือ
เราก็นั่งอยู่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณแม่คุยขออนุญาตหลวงปู่ว่าแบบฝันมาอะไรอย่างเงี้ยขอใช้ชื่อนี้ได้ไหมแต่เราอะนั่งสมาธิกันอยู่แล้วเราได้ยินเสียงจิ้งจกร้องแล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังอีกทีพวกเราก็เลยขอขมาแล้วก็ขออนุญาตใช้ชื่อนี้พอทำเหรียญพระแก้วทิพย์มาเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะตั้งชื่ออะไรเพราะว่า
อือหือ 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 ใช่
จะตั้งว่าพระผงก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำจากผงแล้วก็ไม่มีมวลสารซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรก็คือเราก็โยนงานให้คุณแม่อีกนั่นแหละเราก็
ไม่ได้เพราะอือหือ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า
เพราะเราก็ไม่รู้ใช่ว่าชื่อไหนจะเหมาะสมกับหลวงปู่มากที่สุดแล้วก็คุณแม่ก็ทำเหมือนเดิมคุณแม่ก็ไปขอชื่อหลวงปู่อีกเหมือนเดิมก็คือทำเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยนะก็คือก็ขอก็คุยกับหลวงปู่ทุกวันจนวันนึงก็นอนคุณแม่ก็ฝันอีกได้ชื่อมาว่าเหรียญพระแก้วทิพย์ชื่อดู simple นะ
ชื่อไหนจะเหมาะสม อือหือ อืมใช่
แต่ชื่อดูเพราะมากแล้วก็ดู
เพราะมาก เหมาะสม
ดูเหมาะกับเหรียญของหลวงปู่มากๆเลยแล้วก็ชื่อให้คนดูจำไม่ยากให้คนเข้าใจง่ายแล้วก็สื่อถึง
อือหือ
product ได้อย่างชัดเจนว่าทำมาจากแก้วทำมาจากคริสตัลก็ต้องใช้คำว่าแก้วคุณแม่ก็เลยใช้ชื่อว่าเหรียญพระแก้วทิพย์รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ก็หลวงตา
อือหือ
confirm
ให้แล้ว
ให้แล้วว่า
ใช้ได้
ใช้ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระผงจักรพรรดิแล้วทุกท่านได้บูชาไปทุกท่านก็ต้องต้องนำไปอธิษฐานจิตเองด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ
อือหือ
เพื่อที่แต่ละคนก็จะได้ได้อธิษฐานของตัวเองด้ว่ยร่วมกันไปนะคะทุกคนก็เป็นการทำงานช่วยงานหลวงปู่ไปในตัวแล้วก็ได้มีหลวงปู่ติดตัวไว้บูชาอยู่ใกล้ๆ
ใช อือหือ ของทุกชิ้นที่เรานำมาโชว์แล้วก็นำมาจำหน่ายให้ทุกคนบูชาในเพจของเราคือทุกอย่างทุกชิ้นคือได้ทำการเข้าพิธีปลุกเสกทุกคนมั่นใจได้เลยว่าบารมีรวมของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูท่านรวมถึงบารมีรวมของครูบาไก่ที่ท่านร่วมอธิษฐานจิตทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
เป็นที่สุด โอเคทำไมถึงเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญรูปนี้ทำไมถึงไม่เป็นรูปจริงตอนแรกเราก็จะใช้รูปจริงเนี่ยแหละทุกคนรูปที่เราแบบเห็นเป็นรูปจริงๆของหลวงปู่ท่านเลยแต่ว่าพอเราคุยกับโรงงานหลายๆโรงงานเนี่ยโรงงานเขาก็แนะนำว่าถ้าอยู่ทำรูปจริงก็ได้แต่รูปมันจะออกมาเป็นสองมิตินะมันจะไม่เห็นแบบ
อือฮึ
full body แบบเป็นภาพสามมิติคุณแม่ก็เลยนั่งคิดอยู่แป๊บนึงแล้วคุณแม่ก็เลยเดินเข้าไปในห้องพระแล้วคุณแม่ก็เจอว่ามีองค์รูปลักษณ์รูปเหมือนของหลวงปู่ที่คุณแม่บูชามาจากทางวัดสแกคุณแม่ก็เลยแบบเออลองถ่ายแบบนี้ไปให้เขาดูซิถ้าเราถ่ายอย่างที่เขา request ว่าอยากได้ข้างหน้าข้างๆข้างหลังข้างบนอ่ะเขาจะทำเป็นสามมิติได้หรือเปล่าพอถ่ายไปเขาเลยบอกว่าโอเคภาพนี้ทำได้โอเคทีนี้เราก็ดิวหลายๆโรงงานแล้วก็ลองสั่งตัวอย่างมาว่าโรงงานไหนใช้วัสดุดีที่สุดเลเซอร์ได้งานเนียบที่สุดดูแล ผลิตภัณฑ์ packaging แล้วก็การบริการดีที่สุดเราก็เลยได้มาหนึ่งโรงงานที่เราได้ลอง
อือฮึ
test โรงงานคนสามารถสบายใจได้ว่า product ทั้งหมดคือเป็นของมีคุณภาพนะคะทุกคน
อือฮึเราคัดกรองไว้แล้ว
เรา ใช่ผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือใครหลายๆคนดูว่าเออดูแล้วแบบรู้สึกยังไง
อือฮ
โอึเคไหมบางคนเห็นองค์หลวงปู่เราไม่ได้พูดว่าเราทำเป็นพระท่านไหน
เราไม่ได้บอกกล่าวว่าคนที่เราเอาไปให้ดูอือฮึ
ใช่เรากล่าวเขา เอาไปให้เขาดูอะไรเงี้ยพอเราให้เขาดูมีบางคนบอกเห็นเป็นหลวงปู่ทวดบางคนเห็นเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตบางคนเห็นเป็นหลวงปู่ดู
อือฮึ
ซึ่งเราก็งงเพราะว่า
คือเราส่งพิมพ์เป็นหลวงปู่ดู่ไปเลยนะอะไรเงี้ยให้ทางโรงงานเขาทำ
ใช่คือ ใช่คือ คือเรา ใช่คือเราบูชาองค์มาจากทางวัดสแกแล้วก็แต่เราตกใจตอนที่เราได้รับของครั้งแรกเราเห็นของ sample ที่เราสั่งมาครั้งแรกคือตัวจ๋าจะเห็นเป็นหลวงปู่ทวดหรืออย่างคนอื่นๆที่เราแบบลองเดินเอาไปให้เขาดูบางคนคือพอดูโอ้หลวงปู่ทวดโอ้สมเด็จพระพุทธจารย์โตโอ้หลวงปู่ดูคือหลายคนคือพูดไม่เหมือนกันแบบในการเห็นเอ๊ะครั้งแรกอะไรเงี้ย
อือฮึ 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 หลวงปู่ดู่อือฮึ ในการอือฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคน Amazing สำหรับเชนย่าแล้วก็ทุกใครหลายๆคนมากๆก็เหมือน
Amazing อือฮึ ซัมอือฮึ อือฮึถ้าใครเห็นก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมรูปลักษณ์ท่านอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าเราอาจจะเห็นเป็นอีกท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องแปลกใจไปว่า ใช่ ใช่ค่ะดังนั้นก็คือเหมือนบูชาชิ้นเดียวแต่ว่าได้ทั้งสามองค์เลยโดยทางหลักแล้วเราทำเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลวงปู่ทวดก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกันสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเหมือนกันดังนั้นก็คือแล้วแต่คนจะมอง
ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วก็สามารถบูชาได้เหมือนกันไม่ไม่ได้บอกว่าเห็นองค์ไหนแล้วผิดหรือไม่ผิดไม่ไม่มีใครผิด
อือฮึใช่ค่ะเพราะยังไงก็นี่ก็คือ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ใช่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่
พวกเราทุกคนเคารพรักแล้วก็เทิดทูนแล้วก็ศรัทธานะคะบูชาไปทำอะไรได้บ้างก็คือสามารถนำไปเป็นของฝากได้ของฝากปีใหม่ของฝากวันเกิด
เคารพอือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นของชำร่วยก็ได้เพราะว่ามีบางคนบูชาไปเป็นของฝากไปเป็นของชำร่วยแบบแบบวันขึ้นปีใหม่เราก็รู้สึกว่าเออก็เป็นความคิดที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมีพลังบวกเป็นมงคลมีถ้าใครแบบห้องพระไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีโต๊ะหมู่ลูกใหญ่ๆอาจจะใหญ่ไปก็ลูกเล็กๆก็ได้สามารถตั้งที่โต๊ะตั้งบนหิ้งสูงๆก็ได้หรือจะตั้งที่โต๊ะทำงานตั้งที่โต๊ะทำการบ้านเด็กก็บูชาได้ผู้ใหญ่ก็บูชาได้แล้วก็สามารถนำไว้จับเพื่อทำกรรมฐานก็ได้เพื่ออธิษฐานนั่งสมาธิก็ได้ตามศาสตร์ของหลวงปู่
อือฮึ อืมดีอือฮึ เป็นมงคล อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ ใช่ ของหลวงปู่เลยถือว่าเป็นการกระจายสัญญาแล้วก็กระจายบารมีของหลวงปู่ด้วย
ใช่ว่า
แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน
แบบไหนนำไปทำเพื่ออะไรถ้าเป็นเหรียญพระแก้วทิพย์อย่างที่คุณแม่ได้ขอคำแนะนำหลวงตามาซึ่งเหรียญพระแก้วทิพย์อย่างที่หลวงตาก็
อือฮึ อือฮึ
confirm ว่าใช้แทนพระผงจักรพรรดิก็ได้เหมือนกันมีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านที่ท่านร่วมอธิษฐานจิตให้เราพลังบารมีของหลวงปู่ก็มีเหมือนกันเพราะว่าทาง
ใช่
CHENYAA หรือคุณ คุณหลวงปู่ confirm นะคะทุกคนเสียงจิ้งจกถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่
อือฮึ ก็คง
ก็คงจะรู้ว่าถ้าเสียงจิ้งจกมาแปลว่าหลวงปู่ท่านมานะคะหลวงปู่
ทราบ ปู่
confirm แล้วนะคะ
รู้นะคะ
สาธุค่ะโอ้ยขนลุกมาก
สาธุ
อันนี้ขนลุกมากทาง CHENYAA ทางคุณแม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านขอบารมีของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่อันเป็นที่สุดมาประสิทธิอยู่ที่ลูกแก้วของเราทุกชิ้นแล้วก็ผเหรียญพระแก้วทิพย์ทุกองค์ที่เราได้สั่งผลิตออกมาเป็นล็อตๆเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกท่านพกหลวงปู่ติดตัวไว้สวดมนต์ไว้ปฏิบัติตามสายของหลวงปู่หรือว่าไว้บูชาเพื่อมองเป็นกรรมฐานก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือเหมือนพระเครื่ององค์หนึ่งเลยเหมือนกันเป็นวัตถุมงคลติดตัวก็ได้
อือฮึ อือฮึ อืม พระเครื่ององค์หนึ่ง อือฮึ ใช่
ก็คือใช้แทนพระได้เลยก็คือกำสวดมนต์ก็ได้
อือฮึทำกรรมฐานสวดมนต์อือฮึ
ใส่เป็นสร้อยพกติดตัวก็ได้เพื่อเป็นมงคลหรือจะเหน็บแบบเข็มกลัดแบบที่เขาทำกันก็ได้และสามารถใช้ทำน้ำมนต์ได้เหมือนกันเพราะตามศาสตร์ของหลวงปู่หรือหลวงตามาคือท่านนำพระผงล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปในเหยือกน้ำที่เราดื่มกินซึ่งบ้านเราก็ทำคือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลตามศาสตร์ตามความเชื่อเราเราไม่ได้บอกให้ทุกคนทำตามเราแต่แค่
อืม อืม อือฮึลงไปในเหยือกน้ำ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราทำแล้วเราดีเราก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆหรือใครอยากจะลองดูก็ลองดูได้ถ้า
อือฮึ ไม่เสียหาย
ใช่อย่างถ้าเป็นบูชาเหรียญเราไปอ่ะไม่ต้องแช่นะทุกคนแค่ทุกคนถ้าส่วนใหญ่ทุกคนใส่เป็นกำไลใช่ไหมคือมันก็มีเหงื่อมันมีฝุ่นมาสกปรกทุกคนก็ล้างเช็ดให้แห้งแล้วก็
อือฮึ อือฮึ ล้างให้สะอาดอือฮึ
ใช่ก็มีเหยือกน้ำหรือแก้วน้ำแล้วก็แค่หย่อนเหรียญพระแก้วทิพย์เนี่ยลงไปในแก้วน้ำหรือเหยือกน้ำแล้วก็จับอธิษฐานจิตใครบูชาวัตถุมงคลของเราไปเราก็จะมีวิธีการอธิษฐานจิต
อือฮึ อือฮึ ไปอือฮึ อือฮึ ทำน้ำมนต์
ที่ถูกต้องให้ทุกคนไปว่าทำอย่างไรเสร็จแล้วปุ๊บก็หยิบขึ้นมาเช็ดให้แห้งแล้วก็กินดื่มน้ำไปเลยนี่ก็ใส่ปกติสามเรียบร้อยอย่างเวลาที่ทุกคนใส่ทำอะไรได้บ้างใช่ไหม
อือฮึ แล้วก็ ใช่ ร้อย อือฮึ
ทำน้ำมนต์ได้พกติดตัวเป็นเครื่องรางของขลังได้กำเวลาสวดมนต์หรือทำงานอยู่เดินอยู่วิ่งอยู่กินอยู่เข้าห้องน้ำอยู่ก็สามารถเวลาสวดมนต์บทบูชาพระ
อืม อือฮึ สวดมนต์ อือฮึหรือพระคาถา
มหาจักรพรรดิใช่เวลาทุกคนหลักศาสตร์ของหลวงปู่ก็คือหลวงปู่ให้กำพระใช่ไหมทุกคนนี่ถ้าเราใส่เป็นกำไลมันก็จะพอดีหยิบขึ้นมากำก็จะกำได้พอดีแบบสบายๆชิลๆเชือกก็จะไม่ตึงไปไม่ห้อยไปคือเราเช็ค
ใช่กับพระ อือฮึ อือฮึ
balance size ความยาว
เช็คความยาวความพอดีในการกำ
ใช่ความพอดีคนแขนเล็กคนแขนใหญ่เราก็คือทำมาแบบพอดีสบายๆแล้วก็ไม่ต้องกำแน่นแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันคนที่บูชาเราไปแล้วก็
อือฮึ รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้าง feedback อือฮึ
รู้สึกยังไงตอนที่กำแล้วสวดมนต์เป็นแบบไหน feedback ให้เราหน่อยนะทุกคนเพราะว่าจะได้ลองอ่านดูว่ารู้สึกเหมือนเราไหม
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เจอเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ดังนั้นใครบูชาช่วย
อือฮึอือฮึ
feedback บอกเราด้วยนะคะว่าทุกคนนำไปปฏิบัติแล้ว
ใช่ค่ะ เกิดผลอย่างไร
เกิดผลอย่างไรแล้วก็รู้สึกอย่างไรหรือถ้าไม่ชอบแบบใส่ติดตัวเวลาสวดมนต์หรือเวลาว่างที่จะนั่งปฏิบัติจะนั่งสวดแค่จบเดียวก็ได้ทุกคนก็เพียงแค่ทุกคนใส่แล้วก็ทำใจให้สบาย
เอาไว้ใช้อือฮึ อือฮึ
สวดมนต์สักจบหนึ่งอย่างน้อยขอสักจบหนึ่งการกำพระหลวงปู่ก็เป็นการปรับธาตุให้ร่างกายเราหรือจะนำไปถวายตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ทุกคนอยากจะนำไปถวายในโบสถ์วิหารหรือวัดต่างๆก็ทำได้นะคะใส่ได้เวลาไหนบ้างกำไร
อือฮึ อือฮึ ถ้าที่เราพกพาไปไหนมาไหนได้ก็คือมีกำไลก็คือกำไลสังมงคลกับกำไล
อืม เหรียญพระแก้วทิพย์
เหรียญพระแก้วทิพย์ก็คือใส่ไปได้ทุกที่เลยอย่างอย่างอันนี้คือเราก็ใส่ไปทุกที่เหมือนกันในเซล
จีนี่ใส่ทุกที่จริงๆอย่างคุณแม่คุณแม่ก็จะใส่เป็นกำไลเหรียญพระแก้วทิพย์ตลอดเวลา
อือฮึใช่ ใช่
คุณแม่ขับรถมือหนึ่งมือหนึ่งกำพัดเหรียญพระแก้วทิพย์จริงๆพี่สาวเราคนโต
อือหือ อือหือ
มือหนึ่งก็นับสวดด้วยใช่
นับกับลูกประคำ อือหือ
ตอนไหนที่ฟังเพลงเออเกาหลีก็ฟังไปพอจังหวะที่ต้องสวดมนต์นับนับเสร็จครบปุ๊บอ่ะวางอ่ะอ่ะขับรถต่อแล้วก็ฟังเพลงเกาหลีต่ออะไรเงี้ยคือมันแบบแบบ
อือหือ อือหือ คือเราควบคู่
กับทางโลกไปเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติเด็กวัยรุ่นคนนึงก็ทำไปมีความสุขเฮฮาเพลิดเพลินสนุกสนานกับโลกไปเราก็ทำไปเพราะนั่นคือชีวิตเราอย่างที่หลวงปู่บอกว่าเราทำทางโลกกับทางธรรมคู่กันไปเวลานาทีสองนาทีห้านาทีเราก็เจียดมาทำนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับไปทางโลกต่อซึ่งเด็กๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำตามเราได้นะอย่างสวดสักสามจบปุ๊บ
ใช่ อือหือ ใช่ อ่ะเราก็ทำอะไรตามชีวิตปกติชีวิตประจำวันของเราไป
อืม ใช่แบบอ่ะ กำลังไถทวิตเตอร์อยู่เออนึกขึ้นได้เออสามจบอ่ะสวดก่อนจบปุ๊บโอเคไถต่อ
อ่ะสวดหน่อย โอเคใช่แค่นี้เองไม่ใช่เรื่องยากอะไรอือหือ
ใช่นี่เราก็ทำเราทำแบบนี้จริงๆนะใช่ทุกทุกคนสามารถทำได้ลองทำดู
ใช
มัน่ก็เป็นการฝึกจิตเราไปในตัวพอเหมือนแบบบางทีฝึกว่าให้จิตเออให้เราอยู่กับบทสวดมนต์
อือหือ ให้เราอยู่กับ บทสวดมนต์ให้เราอยู่กับความดีจิตที่สงบ
ใช่ เป็นกุศลพอเหมือนเราทำไปเรื่อยเราเริ่มชินจิตมันจะท่องของมันเองโดยอัตโนมัติซึ่งเราก็ทำไปทุกคนไม่ได้เสียหายไม่ได้ต้องใช้ตังค์ไม่ต้องไปออกแรงไม่ต้องไปนึกคิดถึงเรื่องคนอื่นก็
มัด อือหือใช่ อือหือ ทำให้เราทุกข์เปล่าๆเราอือหือ
ใช่ทำให้เราทุกข์ทำให้เราไปร่วมอารมณ์กับเขาใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์เราก็ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อใครเราก็สวดไปใส่ได้ตลอดไหมก็คือใส่ได้ตลอดหรือถ้าใครที่บูชาไปไม่อยากใส่กำไล
อือหือ อือหือ ใช่ อือหือ
ชอบใส่สร้อยไม่ชอบใส่อะไรบนข้อมืออะไรเงี้ยก็เอามาแขวนคอก็ใส่สร้อยที่ทุกคนใส่อยู่เราทำก็ซื้อเชือกซื้อสร้อยมาใส่อย่างของจินนี่เขาก็ทำเป็นสร้อยร้อยแปดเม็ดรูปประคำหินถ้าใครสนใจแบบจินนี่ก็สั่งทาง
อือหือ อือหือ อืม
CHENYAA ได้นะคะ made by order เราไม่ได้ตั้งใจจะนำมาขายแบบ
Made by order อือหือ
เป็นเป็น product จริงจังอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าสนใจเยอะๆเราก็อาจจะ add เข้ามาแต่ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ให้ทักพิเศษเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
คำตอบก็คือใส่ได้ทุกที่ไหมใส่ได้ทุกที่ใส่ได้ทุกแบบแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกถ้าบางคนไม่ชอบอยากใส่แต่กำไลก็ถอดเหรียญพระแก้วทิพย์ออก
ใช่ครับผม อือหือ อือหือก็ได้
เอาไปใส่กับกำไลอย่างอื่นเอาไว้กำสวดมนต์เฉยๆหรือจะใส่แขวนคอก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะก็สวดอาราธนาหลวงปู่ก่อนออกจากบ้านก็เอาซะหน่อยกำนิดนะโมตัสสะสามจบแล้วก็นะโมพรหมปัญโยสามจบแล้วก็นะโมพุทธายะสักสามจบก่อนออกจากบ้านกลับถึงบ้านก็บอกกับหลวงปู่ให้หลวงปู่คุ้มครองเราด้วยให้หลวงปู่ไปกับเราด้วยคุ้มครองให้เราเดินทางขับรถด้วยความราบรื่นปลอดภัยพาเขากลับมาบ้านก็บอกกับหลวงปู่ว่าหนูถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะหนูขอบคุณหลวงปู่ที่คุ้มครองแล้วก็หนูกลับมากันกี่คน
อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ อือหืออย่าลืมด้วยนะคะ
บอกจำนวนให้ครบก่อนถึงบ้านด้วยนะคะไม่งั้นใครตามกลับบ้านไม่รู้นะคะนี่ก็คือวิธีการที่เราทำกันบ่อยๆสนใจอยากรู้ข้อมูลหรืออยากรู้อะไรก็ได้ไม่ต้องบูชาก็ได้ก็ถ้าอยากรู้อยากสอบถามอะไรก็ทักมาคุยกับทาง
แล้ว อือหือ
CHENYAA ได้เรามีแอดมินนั่ง standby รอทุกคนอยู่เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอบคำถามได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ใครสนใจใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วก็อยากทำบุญร่วมกันมีจิตศรัทธาอยากร่วมบูชาวัตถุมงคลของทาง CHENYAA ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะตอนนี้เรายังมีราคา
อือหือ
special พิเศษอยู่นะคะก็คือบูชาลูกแก้วหลวงปู่ดูไซส์หนึ่งร้อยก็ได้แปดสิบก็ได้ห้าสิบก็ได้ก็คือเราก็คือแถม
ใช่ค่ะ ห้าสิบอือหือ กำไลลูกประคำหินพลังจักรวาลบวกเหรียญพระแก้วทิพย์หลวงปู่ดูนะคะ
แถมนี้ด้วยค่ะทุกคนพวงกุญแจนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ใช
ฟรีไปอีก่ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนไม่ต้องซื้อค่ะคนซื้อลูกแก้วบูชาลูกแก้วหลวงปู่อย่างเดียวแถมนี่เลยค่ะสามอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ฟรีเลยค่ะทุกคนไม่ต้องไปซื้อแยกค่ะแพงตอนนี้ยังเป็นราคาโปรอยู่
ถูกต้องค่ะ
สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะบูชาชิ้นไหนก็ได้ก็คือส่งฟรีทั่วประเทศไทยเท่านั้นนะคะล็อตนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มสั่งซื้อกันไปประมาณหนึ่งแล้วถ้าหมดล็อตนี้เราก็จะสั่งล็อตใหม่ต้องใช้เวลาดังนั้นถ้าใครอยากได้ด่วนก็รีบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ ของมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะเซตนี้
ใช่ค่ะ ถ้าหมดแล้วเราสั่งล็อตใหม่เราก็ต้องนำไปทำพิธีใหม่เริ่มต้นทุกอย่างทุก
อือฮึ
process เหมือนเดิมดังนั้นทุกอย่างก็จะใช้เวลาแต่ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เพราะเราต้องการให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ที่เราทำงานให้ท่านอยู่นี้ต้องทำพิธีให้ถูกต้องทุกครั้งถ้าเราไปทำพิธีใหม่ๆอะไรเราจะต้องโพสต์ภาพโพสต์พิธีการให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนเพื่อให้ทุกคนสบายใจว่าบูชาไม่ว่าจะล็อตนี้ล็อตหน้าล็อตใหม่ๆ
อือฮึ แล้วต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องและได้ส่วนหนึ่งจากการที่เราได้ให้ทุกคนบูชาวัตถุมงคลจากทาง
ทุกทุกอย่างก็จะต้องเป็นพิธีการที่เหมือนกันทุกครั้ง
CHENYAA เราเราจะหักส่วนนั้นเอามาไว้ทำบุญเพื่อถวายหลวงปู่ดู่และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะก็
ดังนั้นก็คือถ้าทุกคนได้บูชาแล้วเรามีชื่อของทุกท่านอยู่เวลาเราตัดรอบเมื่อไหร่เรานำรายได้ส่วนนั้นไปทำบุญเราก็จะเขียนชื่อของทุกท่านลงไปที่นั่นด้วยแล้วเมื่อไหร่ที่เราได้ทำเดี๋ยวเราจะโพสต์ทางเพจของ ไอจี Facebook แล้วก็ทาง
อือหือ
ไลน์ ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคนสบายใจได้เลยว่ารายได้ของทุกท่านส่วนหนึ่งที่ทุกท่านบูชาเราจะนำไปทำบุญถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดู
อือหือ หรืออาจจะเอาส่วนหนึ่งไปทำบุญไปทำเป็นการช่วยเหลือในจุดต่างๆจาก
ทางสาธารณะหรืออะไรก็ก็ขอให้ดูเป็นโปรเจกต์ไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแจ้งทางเพจให้ทุกคนได้รับทราบนะคะสบายใจแน่นอนค่ะ
ทางสาธารณะ ติดตามอือฮึใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นการบูชาแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยใช่ค่ะ
ทำบุญไปด้วยกัน ร่วมกันทำบุญถวายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญไปด้วยกันนะคะ
และรวมไปถึงกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะสาธุค่ะใช่ค่ะ
ใช่กับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็ มีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมยังไม่ซื้อก็ได้แต่ว่ามาขอพูดคุยไว้ก่อน
อือฮึอยากหาข้อมูลอือฮึ
อยากปรึกษาอยากจะมาถามไถ่ก็ทักมาที่ ไลน์ CHENYAA หรือว่าทางเพจของ CHENYAA Facebook ไอ จี ของ CHENYAA ได้นะคะ
ใช่ค่ะอือฮึ
เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านก็ซื้อยกเซตแล้วเขาก็แบบโอ้ดีจัง
อืม
ได้ของไปแล้วก็แบบก็ชมเราด้วยแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะแบบแพ็คดีมากแพ็คของสวยมากประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็
ขอบคุณนะคะ อือฮึ
happy ตรงที่เป็นหลวงปู่ดู่แล้วก็ได้ปฏิบัติตามศาสตร์อย่างที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะเผยแพร่ช่วยงานหลวงปู่แล้วก็เผยแพร่ศาสตร์หลวงปู่ไปความตั้งใจของ CHENYAA ก็คือแพร่ไปทั่วโลกค่ะทุกคนจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ร่วมงานช่วยกันกับครูบีนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเก้าค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สิ่งใดที่ทางเราสองคนและทาง CHENYAA ได้กระทำได้ล่วงเกินหรือได้พูดไม่ถูกไม่ควรที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อองค์หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านและคนดูทุกท่านค่ะทุกคนถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปทางเราก็ขอขมา
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์และทุกคนทุกท่านด้วยนะคะก็
ขอเข้ามาขอโทษนะคะติชมได้นะคะทาง CHENYAA ทางจ๋ากับจินนี่ก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องมีอะไรแนะนำเป็นข้อมูลเก็บความรู้ที่จ๋าไม่รู้จินนี่ไม่รู้ก็แนะนำมาได้จ๋ากับจินนี่ก็จะนำไปปรับใช้นี่คือสิ่งที่เราอยากจะกล่าวถึงที่มา
ขอขมาขอโทษนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ ของว่าประวัติของเราโดยคร่าวๆว่าทำไมที่มาถึงเราถึงมาทำแบบจุดนี้ได้
อือฮึทำไมเราถึงใช่ทำไมถึงต้องเป็นหลวงปู่ เทปต่อไปอาจจะมีการพูดคุย interview คิว
อือ ฮึ
แอนด์ เอ หรือว่าอาจจะพาไปมูไปอะไรที่ไหนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำได้จะพยายามอัปเดตให้ได้มากกว่าปกติของช่อง CHENYAA
ให้ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญทำบุญร่วมกันกับทาง CHENYAA ก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเราจะพุทลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะถ้าเป็นไลน์ก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นรูป pop-up ขึ้นมาจะเป็น คิว อาร์ code ให้เราสแกนจะในเฟซ
คิว อาร์ code ก็สแกนหรือถ้าสแกนยุ่งยากก็เข้าไปที่
อ่ะฮะ
ad นะคะ เข้าไปที่แอป ไลน์ แล้วก็คลิก ad ad เดี๋ยวให้จีนี่ทำคลิปสั้นให้ดูก็ได้ เป็นคลิก
อือฮึ
ad แล้วก็เขียนว่า at ตัว at แล้วก็ C H E N Y A A CHENYAA นะคะ ก็เจอเลยโลโก้ร้านจะขึ้นมาแล้วก็ add มาทักพูดคุยกับทางร้านสั่งซื้อสินค้าได้
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครสนใจอยากจะคลิกสั่งซื้อผ่านเว็บเลย ก็คลิกตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ CHENYAA ก็พูดเยอะไปเลยนะเทปนี้ก็
ขอ ใช่ค่ะก็ฝาก ขอฝากด้วยนะคะทุกคนก็
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาธุนะคะ
บ๊ายบาย สาธุค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน